นับสนุนโดยโ้งงานปรุงแต่งน้ำปลาเอกป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกา่านวหนัว,นวห้รงงานกันตอตและปรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเกลือพาวเวอร์สบายดีทานผสม้มมณีมีประเด็นข่าวหอนกันได้ล่เขาหเลอยกันแต่ว่าอยากให้ทานผส้มเขาใจว่าการที่นําเสนอข่าวเป็นเพียงทีเอา เกี่ยวกับเรื่องเล่าที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเดอร์บอด้มีเจิตนาอันใดแอบแฟงเพื่อสร้างความแตกแยกให้ผู้คนและก็ให้ซุ่มซนนี่ถือว่าเป็นการได้งานข่าวให้ฟังหูไวหูและก็สิ่งใดที่มันดีก็ควรเก็บเอาสิ่งใดที่บ่ดีก็ถือว่าตำหนิตีส้มกันได้แบบสั้นๆเลยทานผู้มเจ้าส้าสหรับเข้ามานีนที่ห้องด้มาเห็นนอะทานผู้มเนี่ยไม่เห็นแลวก็รู้สึกแบบว่าโอ้โบคักบมแน่แต่ว่าห้องก็จำเป็นต้องด้เวาก็คือ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเองนะท่านผู้ชมโดยก่อนณานีก้กระทั่งบริษัทพ t t ีเล่าเองกับในมีการแจ้งการต่อกับลูกค้าปั๊มตัวแทนจำหนยและกับลูกค้าปั๊มน้ำมันของบริษัทพ t t ีเองเนาะถื่ว่าในปัจจุบันทั้งบริษัทเองกับได้มีน้ำมันตอบสนองเพียงพอให้กับสาขาผมว่าเพิ่นแจ้งมาก,ก่อนตะกี้นะว่าบมีน้ำมัน เขาประมาณนั้นแต่พสม o o ดยสาเหตุเนื่องจากว่าอัตราการเหล็กเปลี่ยนกันมันมีความหนุงยากเงี้ยประมาณนั้นแต่ลาสุดเพิ่นได้ออกมาเหยเนอะสนั่นนะพิทีทีเล่ากับเพิ่นเด้ออกมาแจ้งไม่ทียหอยว่านมันไมี่ยังเพียงพอเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะสนั่นก็ยากให้ผู้คนที่ว่าด้เห็นข่าวผ่านมานะก็ให้เข้าใจว่าตอนนี้ทุกปั๊มมันมีแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยมันก็จะเป็นหูแบบหนึ่งนะทาพผู้ชมแต่ว่ามันยังบม่จบเพียงเท่านั้นแล้วทานผู้ชมข่าวๆาวนี้เดี่ยวนี้ข่าได้ไมาเห็น ทางการแจรงจากทางอกอัครสัสทูตไทยบระจําโปโลาาเพิ่นกาในแจงสําบเด็กที่2 9 0เกหทับเจ็ก่าข้ออนุญาตอ่านของขว,วมโดยธรระสัญญก็คือท้าขอแสดงคววมนับถือมายังกระทรวงการต่างประเทศสซปโลาาและขอถือเป็นเกียรติแจงว่าสถาน์อกอักครสัสทูตนะครับรายงานว่าเมื่อวันที่16กันยายนสอง3ส เท่าทธิระวีรวงศสันสาไทยถือหนังสือผ่านแดนเด็กที่ ac 2 7 7 9 2 8เกรรมการผู้จัดการบริษัท ptt เล่าจำกัดและเท่าว,วิทยาวีบุญธีรวุฒิถือหนังสือผ่านแดนเด็กที่ ac 2 2 1 0 6 4 6ห้องกรรมการผู้จัดการบริษัท ptt เล่าจำกัดถือควบคุมตัวในนครหลวงวิงจันทร์ โดยเจ้าหน้าที่กรมตำรวจกวดคนเขาออกเมืองหรือว่าตอมอและถือพักดันกับประเทศไทยผ่านจุดผ่านแดนสากุโควมิตรภาพแห่งที่หนึ่งนัวิ่งจันท์น้องคายโดยบริษาัาสาเหตุเป็นยังในระบูนตื่นบิดว่าสถานเอกอาคาัครราชทูตจึงขอควมกรุณากระทรวงการต่างประเทศแห่งโซโปล,โปลาาประสานผักส่วนที่เกี่ยวของพิจารณากวดสอบขอแท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวและขอให้แจง รายละเอียดให้สถานเอกอัครราชทูตทราบในโอกาสทับอิฐนีด้วยเนาะด้วยว่านี่แมนเป็นต้องซื้อทางจากทางสถานเอกอัครราชทูตแห่งราชจักรไทยจากนอกจากนั้นทั้งอคข้อด้วยว่ากระทรวงตสาหกรรมในการข่านี่เิ่นการออกมาสีแจงเสนวนาสภาพการสร้างน้ำมันเสื้อไฟในปัจจุบันในวันที่เสเกันยายน2023ทีบริษัท พททเล่าจำกัดได้ออกแจ้งการสำรับเลขที่004เก่า4ทับ23เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำมันขคงบริษัทให้แก่ลูกค้าปั๊มตัวแทนของทางบริษัทพททเล่าจำกัดว่าจำเป็นต้องได้จำกัดการสั่งซื้อน้ำมันกระสุนแอสซั่งและการอสซั่งพิเศษนั่นเมนบัญหาการบริหารการจัดการภายในขคงบริษัทเองสนันกระทรวงอุตสาหกรรมในการค้า ขอแจ้งมายังพอเมนพัฒน์ส่วนการสนองนำมันเสือไฟในปัจจุบันแมนยังสภาพปกติเนื่องจากว่า14บริษัทที่นำเขาน้ำมันโดยเฉพาะแมนรัฐวิสาหกิจเสือไฟล้าบริษัท S.T.P การข่าน้ำมันเสือไฟมหาส่วนบริษัทจำน่ายน้ำมันเสือไฟเอเชียจำกัดและก่ออื่นๆแมนยังมีการนำเข้าปกติเสียมือหนึ่งบอตามกลัวหาแสนดิสสำหรับมันเอสตังและกาหนึ่งล้านดิสสำหรับน้ำมันกระส่วน สำหรับการสนองเองินตาตางประเทศภายหลังทีประเทศทวีกิตในส่วนกลางปี2 5อ2ทงางภาครัฐก็ได้มีนโยบายและมาตรการห้องขับทุกคูบแบบเพื่อเหตุให้การสนองน้ำมันเสือไฟที่เป็นปัจจัยลักในการดำรงชีวิตของอ่อแม่ประชาชนหรือสังคมกลับมาอยู่ในสภาพปกตินี่ถื่อว่าเป็นการออกมาแจงการจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมในการขา่าสนันกา ให้ท่านผู้สุมโดยเฉพาะเมนประชาชนคนเล่าที่ดำรงชีวิตยอยู่ภายในขอบเขตตัวประเทศจงหมั่นใจเพราะว่าเพิ่นได้แจ้งออกมาแบบมีแมนเพิ่นจะมีการตอบสนองน้ามันอย่างเพียงพ่อ่มห้มีการกังวลมีต๊หรือแตกตื่นแต่ว่าเดืองควมกังวลน,นี่มันกเกิดอยู่แล้วนะท่านผู้สุมเพราะว่ายวนีนี้สภาพข่าวมันออกมาไหวร้ายเพราะว่าจะเป็นข่าวอยู่ทั้งภา,ายในเองนี่โดยฉเฉพาะแมนบางกลุ่มคนที่ พยายามเหตุข่าวออกมาเพื่อให้มันเป็นกระแสขึ้นมาเพื่อหวังยอ,อดแต่ยอดวิวแล้วก็บบอกคำหนึ่งถึงผลมันจะตามมานี่ก็ยังมีอันนี้เข้ากับบริวากให้ไพได้แล้วก็เข้ากับบริออกซื้อวาภัยอีกอสั้นนั้นก็อยากให้เข้าใจแบบนี้สั้นนั้นก็อยากให้มีการฟังหู้ไหวผู้มีการวิเคราะห์พิจารณาด้วยตนเองเนอะสำหรับการเสพข่าวอย่างต่างๆนะท่านผู้ชมเจ้าอี่างหนึ่งเขาวที่ว่า คนไทยสองคนถือพักดันให้กลับขึ้นสูประเทศนั้นจะเป็นเรื่องจริงบอกด้วยว่าเนี่ยไรอันนี้เท่ากับบท่านอีคอนเฟิร์มด้มีแต่ไ้ลอทาเบิงข่าวนํำทางการตต่มว่าเพ่นจะออกมาสีแจงเนี่ยไรือเป็นเนี่ยไรกับประมาณน,นั้นแต่ผู้ชมเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็ขอฝากากถึงสําหรับผู้ที่คอมเมนต์นะก็อยากให้เบิงข่าวการุูนหน้าเบิงข่าวให้ละเอียดและพิจารณาคักๆแล้วจึงคอยคอมเมนต์แบบ แต่ว่ากกาข้อห้เป็นแบบสังสรรบางคนนี่กาแบบว่าอยากนักโพดนะมันกกจะเหตุให้ซุ่มซ่วนบ่อนาอยู่สนันการฝากไว้การที่แสดงความคิดความเห็นเป็นสิ่งที่ดีเลยกับอเมนว่าเป็นเป็นไพ่กับบอสมาถบอไรไมนบอเมนแบบนั้นทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันสามารถบอไรคอมเมนต์ได้ต่างแต่าอยากให้มันเกิดในซึ่งแบบสังสรรมีการคอมเมนต์แบบสุภาพนาะถ้าผสมประมาณน้าให้เกีิซึ่งกันและกัน ขอบใจที่ทางเขามาหับส้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อดมินโดยการกด Subscribe